กินหน่อยกินหน่อยกระต่าย
ไปไหนแล้วอ่ะ
กินหน่อยดีกระต่ายไม่กินของเราเลยโห เราจะเอา
กระต่ายไปไหนแล้วอ่ะ เห็นกระต่ายไหมอ่ะตัวเมื่อกี้มันหนีไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ล่ะ เฮ้ยคุณแม่หนูเจอหนึ่งตัวนี้น่ารักอ่ะ
ที่กินน้ำ
น้องอายมันยังไม่อิ่มเลย
นะพี่อุ้มพี่อุ้ม น่ารักอ่ะ จับอีก ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาโอ้โหตัวใหญ่อ่ะ
อายออกมาแล้วเนี่ย
น่าจะกินเยอะอ่ะ
หลอกมันไม่สำเร็จ
พี่พี่ตัวนี้ก็มี พี่หมอรู้มั้งสิ โอ้คนไรอ่ะเอ้ยไอตัวนี้ยังมีอีก ตัวนี้ก็มี ไอตัวนี้ก็แบบนี้ไม่มีอะไร อ้า
ผักหมดหรือยัง นู่นหนูข้างกำแพงมีตัวหนึ่งผักหมดหรือยังลูก
หมดแล้ว ไม่เชื่อ
ไปตามมัน
ไอตัวมันก็ไม่ได้
เอาไปสิไปสิ ตัวสีขาวน่ารักจัง ค่อยๆเดินค่อยๆเดินกระต่ายมันขี้ตกใจลูก
กระต่ายมันไม่กินอิ่มนะตัวเนี้ย น่ารักอ่ะ
จับอุ้มมันติน้องไออุ้มมันติ
เงียบไปดูแล้ว อ้ายน้องไอกระต่ายหนีน้องไอเนี่ย
ค่อยๆจับมันนะค่อยๆเดินตามมันนะเพราะว่ากระต่ายมันตกใจง่ายนะลูก
อยากได้ตัวสีขาวอ่ะ ได้ตัวสีขาว
นี่อย่าไปไล่กระต่ายนะเดี๋ยวกระต่ายเหนื่อยนะลูกมาหาน้องไอแล้วมาหาน้องไอแล้ว
นิวอุ้มนิวอุ้มนิวจะอุ้ม มันกลัวน้องไออ่ะ มันรักพี่นิวอ้ายอุ้ม
พี่นิวลองไอ้ลูกมันอยู่ดี
นี่ไงก็รูปได้แม่ให้น้องแม่ถ่ายพี่นิวก่อนให้แม่ถ่ายพี่นิวก่อนน้องไอหนึ่งค่ะแม่จะถ่ายพี่นิว อ้ายมันกัด มันกัด อุ้มไหมคะ อ่า วิ่งกลับบ้าน
ไอไปเถอะลูก